ที่สุดของความแรงที่สุดของความเร็วกับการแข่งขันหารถยนต์ที่เร็วที่สุดในประเทศไทย สัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปพบกับรองชนะเลิศอันดับที่ สี่ และรองชนะเลิศอันดับที่ สาม จากงาน Souped Up Thailand สองพันสิบสาม ติดตามให้ดีกับ Max TV เสาร์นี้ สามทุ่มสี่สิบห้า ทาง True Visions หกเก้าหนึ่ง และสำหรับวันนี้นะครับผมพาชาว Max TV นะฮะเชื่อเลยว่าคนที่รักการแต่งรถทุกเพศทุกวัยนะครับรู้จักกันดีอย่างแน่นอนกับ N Sport Shop นะครับที่นี่จะมีอะไรบริการให้กับลูกค้าบ้างถ้าอยากรู้ตามผมมาเลยฮะ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็พาชาว Max TV นะฮะมาที่แห่งนี้เลยนะครับกับ N Sport นั่นเองแล้วก็อยู่กับเจ้าของของเราแล้วนะฮะกับพี่อาร์ตนั่นเองครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
บั
บสวัสดีครับ
พี่อาจฮะหลายท่านอยากรู้ครับว่าที่ N Sport เนี่ยนะครับบริการอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับ
Modify แต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Jazz City Yaris Vios Suzuki รวมไปถึง
อืม
จี ที อาร์ ล้อเลนะครับ เป็นตัวแทนคนเดียวในเมืองไทยนะครับ รวมไปถึง Project Mu นะครับ
ครับ
ถ้าต้องการอัปเกรดทั้งเบรกทั้งล้อ
โอ้โหเรียกได้ว่า
แล้วก็มีชุดพักนะครับ มีวาลิสนะครับ มีทอมมี่ไคล่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นล้อเล่นแล้ว
ครับผม โอ้โห
นะครับ
สมมุติอ่ะผมมีรถหนึ่งคันมาปั๊บอยากจะให้พี่อัดจัดชุดให้เลยมีตั้งแต่ล้อมาใส่เบรก Project Mu มีทั้งน็อต
เบรก น็อต
แล้ว modify เครื่องอีก
ใช่ครับ มีทั้งโตเม่นะครับมีทั้งเกรดี้นะครับ
ครับ
มีทั้ง เอส เค เอส
โอ้โห
แล้วก็สามารถอัปเกรด Honda Jazz นะครับ รวมไปถึงพวกแข่ง One Make Race หรือว่าแข่ง Pro Series ไม่ว่าจะเป็นกล่อง Motec เอ็มวัน
อืม
หรือว่า เอ็ม แปดร้อย
โอ้โหได้หมดเลยนะตั้งแต่รุ่นเล็กจนรุ่นใหญ่
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะอย่างล่าสุดที่ modify ไปเห็นจอดอยู่ข้างนอก
ฮะ ข้างนอกก็จะเป็น จี ที อาร์ทำเอง
บอกว่า พันม้า
ก็พันมาฮะ
พันม้านะฮะสำหรับ
ทำเองครับ
จี ที อาร์ นี่เรียกว่าเต็มที่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องล้อมาได้ที่นี่สนใจเรื่องเบรกมาได้ที่นี่
ครับผม ครับผม
สนใจเรื่องการทำเครื่องหรือ modify หรือว่าจะเป็นเรื่องของ part
ครับผม
มาที่ N Sport มีครบทุกอย่างจริงๆเอ้าผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ฟังแล้วก็สนใจอยากจะมาที่นี่แล้ว
ใช่ครับ ฮะ
ฝากเบอร์ติดต่อแล้วก็สถานที่แห่งนี้หน่อย
ครับอยู่ปฏิพัฒน์ซอยห้านะครับ เลยตลาดอตกมานิดนึงนะครับเลี้ยวซ้ายเลียบทางด่วนนะครับ
ครับผม
แล้วก็เบอร์ติดต่อ ศูนย์สอง นะครับ หกหนึ่งแปด ห้าศูนย์สองศูนย์ ครับ เปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เก้าโมงถึงหกโมงครับ
นี่ ครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไร
ช่วงนี้จะมีของ Project Mu นะครับ มีราคาพิเศษอยู่นะครับ
ครับผม
ถ้ายังไงก็รบกวนติดต่อเข้ามาแล้วกัน
นี่ยังไงก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะกับที่แห่งนี้ครับ
ครับผม
N Sport นั่นเองวันนี้ขอขอบคุณพี่อัดมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
N Sport Brake Mu Spec เทคโนโลยีจาก Project Mu ประเทศญี่ปุ่น
Lenso Unique Your Drive.
แมคแคน โปรดักชั่นทีมเซอร์วิส
สวัสดีครับสวัสดีชาว MAX TV นะครับวันนี้กลับมาเจอผมครับกับ ดี เจ เด ดาวิเดโรโก้นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยสัปดาห์นี้เราจัดเต็มแน่นอนเกี่ยวเรื่องของการแข่งขันรถยนต์ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับการแข่งขันที่ผมเชื่อว่าชาว MAX TV เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนกับงาน Souped Up Thailand นั่นเองครับวันนี้นะฮะเราจะขอย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว สองพันสิบสาม นะครับเพื่อการแข่งขันในปีนี้ สองพันสิบสี่ ครับ วันนี้เราจัดมาให้ครับกับ Top ห้านะฮะที่ติดอันดับ Souped Up Thailand สองพันสิบสาม ครับ ห้าอันดับนี้จะมีใครบ้างนะครับรอติดตามให้ดีๆแล้วกันใน MAX TV ของเราครับและสำหรับตอนนี้นะครับถึงเวลาของช่วงแรกของเราแล้วนะครับไปอัปเดตข่าวสารกันก่อนเลยดีกว่ากับช่วงนี้ Max Update ครับ
ช่วง Max Update
การแถลงข่าวการจัดงาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบห้า งานแสดงและจำหน่ายสินค้ายานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราไปชมภาพบรรยากาศงานพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวบางกอก International Auto Salon สองพันสิบห้า นะครับ
การจัดงาน Bangkok International Auto Salon ปีที่ สาม นะฮะ เราคิดว่าในแง่ของ location ของประเทศไทย ตลาดรถยนต์ผู้ผลิตรายใหญ่อยู่ที่นี่ทั้งหมด อุปกรณ์แต่งรถก็ผลิตที่บ้านเราเยอะจริงๆนะฮะธุรกิจข้างเคียงอยู่หมดนะฮะ การที่เราจะจัดไอ้งานแต่งรถงานเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นยานที่ใหญ่ที่สุดในย่านอาเซียนเนี่ยก็ลงตัวนะฮะ อย่างที่บอกปรับรูปแบบต่างๆให้รองรับโจทย์ เอ อี ซี ครับผมจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็จะมาก็จริงๆผมว่ามันเข้าปีที่สามก็อาจจะเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่มันเริ่มดึงดึงเป็นแม่เหล็กดึงเพื่อนบ้านมาร่วมงานได้ก็จริงๆเราไม่มีเป้าหมายที่จะลด ความบันเทิงอะไรเลยเพราะว่ามันก็เป็น entertainment car show อย่างเต็มรูปแบบนะฮะรถแต่งสาว entertainment ต่างๆอย่างที่เรากล่าวไปในที่แถลงข่าววันนี้ก็จะมีเรื่องของรถที่มาโชว์เองคอนเสิร์ตต่างๆนะฮะสาวพริตตี้ที่มาลงจริงๆเราก็ไม่ได้ลดอะไรเลยโจทย์ก็คือพูดง่ายว่าจากเดิมที่กระจายไว้สิบวันเนี่ยเบียดมาใส่ห้าวันกำหนดการของงาน Bangkok International Salon สองพันสิบห้า นะฮะ จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะ Challenger Hall สองสาม จากวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะครับงานก็เป็นกลางวันถึงเย็น
และนั่นก็คือช่วงแรกของเรานะครับกับ Max Update นั่นเอง ยังไม่จบครับ มีอีกหนึ่งช่วงรอให้ทุกคนได้มันกันต่อครับ กับช่วงของ พี ที Movement นั่นเองครับ
ช่วง พี ที ที Movement by Max ที วี
สวัสดีครับ ผมบอยขจรศักดิ์ณสงขลานะครับเอ่อสังกัดทีม พี ดี ที Performa อาร์ พี เอ็ม สิงห์นะครับเอ่อตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบุรีรัมย์นะฮะเป็นการแข่งขันในสนามที่ ห้า และ หก ของรายการ ที เอส เอส นะฮะ ครับสำหรับสนามบุรีรัมย์นะฮะก็เป็นสนามใหม่ที่เกิดขึ้นในไทยในปีนี้นะฮะก็เป็นสนามระดับโลกนะฮะซึ่งเอ่อมาตรฐานมากนะฮะแล้วก็เป็นสนามที่ขับสนุกมี high speed สูงนะฮะแล้วก็มีระยะทางที่ยาว แล้วก็มี run off area ที่ปลอดภัยทำให้เราเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยสามารถทำให้เรามีพื้นที่ในการที่เราจะไม่ไปเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงได้นะฮะยังไงก็สนุกมากครับแจ๋ว ผลการแข่งขันนะฮะก็ผมในสนามที่ ห้า ก็จบเป็นอันดับที่ สอง นะครับ และส่วนนั้นในสนามที่ หก ก็จบเป็นอันดับที่ สอง เหมือนกันครับ ก็ พยายามสู้เต็มที่แล้วครับ แต่ก็ก็ที่หนึ่งเขาเก่งครับ ก็ ไล่ไม่ทันจริงๆครับ ครับ ยังไงก็ฝากเชียร์นักแข่งทีมปตทด้วยนะครับ ทาง facebook dot com slash t t motorsport ครับ ขอบคุณครับ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
และนั่นคือ พี ที Movement นั่นเองนะครับ ให้ชาว Max ที วี ได้ชมกันแบบจุใจไปแล้ว ตอนนี้ครับเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้กันแล้วนะครับ ว่า top five ของเราจากงาน Souped Up Thailand สองพันสิบสาม เนี่ยมีใครกันบ้าง แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะพาไปเจอกับ สอง อันดับก่อนละกันนะครับ กับรองอันดับ สาม และรองอันดับที่ สี่ จะเป็นใครหลังโฆษณาได้ชมแน่นอนครับ